ปีนี้ขอให้เป็นผู้ถูกเลือกให้สมหวัง ขอให้มีความรักดีๆ ขอให้ได้หน้าที่การงานที่ดี การงานที่อยากจะทำ ขอให้เจอความรักที่ดีๆ ไม่ต้องเหงา ไม่ต้องเศร้า ไม่ต้องเสียใจ ขอให้ได้งาน มีงานมีเงิน เลี้ยงตัวเอง เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ และช่วยเหลือสังคมได้ ขอให้มีกำลังใจที่เข้มแข็ง ขอให้มีสติมีปัญญา สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้ ขอให้มีความพยายามที่ยิ่งใหญ่ มีจิตใจที่ตั้งมั่น สามารถทำสิ่งที่หวัง ทำสิ่งที่ฝันเอาไว้ ให้สำเร็จไปได้ด้วยดี